สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของรถกระบะโฟร์วินคันนี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปแนะนำรถสภาพดีๆด้วยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับก็คือกระบะ Ford Ranger สี่ประตู โฟร์วิน นะครับ จะเป็นโฉมไฟหน้าใหญ่นะครับ ตัวรถเป็นตัวรถปลายปี สองพันสอง นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ สภาพสีภายนอกเนี่ยเป็นสีเทาควันบุหรี่นะครับ ตัวถังเดิมๆบางๆเลยครับ ตัวถังบางมากๆนะครับ สีสวยสีเงาๆเลยนะครับ รถสภาพเดิมๆอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะครับ สีสวยสีเงานะครับ สีพวกด้านบนหลังคานะครับ ด้านบนฝากระโปรงไม่มีซีดเลยนะครับ ผมให้ดูชัดๆเลย ครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น กันชนที่มีคิ้วโครเมียมนะครับ ไฟมุมไฟหน้าก็สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่มีแตกลายงาไม่มีชำรุดนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ เงาๆเลย นะครับ ตัวนี้คิ้วด้านหน้านะครับ คิ้วกันชนด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะครับ ดูใสดูใหม่มากๆครับ ยางก็จะเป็นยางโตโยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ดอกสวยมากๆครับ ดอกลึกๆเลย ครับ มีตำหนิจุดเดียวตรงมุมตรงมุมท้ายนี่ครับ เป็นมุมรอยลักยิ้มตรงนี้นะครับ แค่นั้น พื้นปูกระบะก็ สภาพดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ภายในนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เรียกได้ว่าสภาพสวยสะอาดมากๆนะครับ แผงประตูนะครับก็จะหุ้มด้วยกำมะหยี่ นี่เป็นสภาพของเบาะภายในด้าน หลังนะครับ สวยสะอาดน่าใช้งานนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว XLT นะครับจะเป็น Airbag คู่หน้านะครับ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดา คอนโซลสวยๆเลยนะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลย พวกฝ้าเพดานก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไม่มีคราบสกปรกไม่มีขาดนะครับ มาดูรายละเอียดที่บริเวณห้องเครื่องกันต่อนะครับคานหน้านะครับ รถคันนี้คานหน้าสภาพเดิมๆเลยนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักทางด้านหน้านะครับ คานเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆทั้งหมดนะครับ ห้องเครื่องสีเดิมๆนะครับไม่เคยพ่นสี นะครับเพจเดิมๆไม่เคยแกะสติกเกอร์นะครับยังอยู่ครบ ฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนะครับเป็นเครื่องไดเรก สภาพเครื่องก็ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับไม่ได้ตกแต่งดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมมานะครับ ถือว่าระบบเครื่องระบบเกียร์นะครับสมบูรณ์มากๆ ก็ขณะนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ ก็จะให้เห็นว่าเสียงของเครื่องยนต์นะครับเสียงเงียบนะครับเดินเรียบเดินนิ่งนะครับเครื่องไม่มีสั่นเลย เครื่องดีนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เครื่องเสียงนะครับมีติดตั้งมาเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เสียงดีแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าเกียร์โฟร์นะครับทดสอบระบบเกียร์โฟร์กันนิดนึงนะครับ อ่าครับตอนนี้รถอยู่ในโหมดขับสี่นะครับผมเข้า โฟร์ High แล้ว เดี๋ยวจะไปลองขับกันดูแล้วก็จะลองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดูนะครับ ระบบเกียร์โฟร์ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงดังนะครับ จากขับสี่เวลาปรับเป็นขับสองนะครับไฟก็จะดับ นะครับ ไม่มีไฟขึ้นค้างขึ้นโชว์นะครับ สำหรับในส่วนของราคาของรถคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาเอาไว้ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาเงินสดนะครับสำหรับกระบะ Ford Ranger สี่ประตู โฟร์ Wheel ตัวท็อปสุดคันนี้นะครับ รุ่น สองจุดห้า XLT ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เครื่องยนต์ดีมากๆนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ สมรรถนะดีเยี่ยมนะครับ ไม่ต้องพูดถึงสำหรับรถ Ford ระบบเกียร์โฟร์คันนี้ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์ทุกเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ เข้าใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับ ตัวถังไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำคันนี้รับประกันให้ได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ สีเทาควันบุหรี่สวยมากๆครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านน่าใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกอย่าง นะครับ กระจกขึ้นลงครบ วิทยุเครื่องเสียงเปิดฟังใช้งานได้ปกติ ระบบแอร์เย็นนะครับ ขับใช้งานทางไกลสบายๆเลยครับรถคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างก็สามารถโทรหรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ